มาครับมื้อนี้ ได้เมนู ปลาเผาปลาเผา ปลานิลเผาปลานิลเผา นี่น้ำจิ้ม แซ่บครับ มาซิมนำกันซิมนำกันครับ จัดหนังก่อนเลย มาครับกินกันกินกัน ปลานิลเผาเกลือ จัดไปครับจัดไป สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย น้ำกินน้ำกิน มามามาครับเมนูเผาปลาเผาปลา นี่ครับนี่ เนื้อเน้นเนื้อเน้น จ้าบครับ